คุณผู้ชมครับก็มีการแถลงการด่วนนะฮะบิ๊กป้อมกลับลำนะครับมีการแถลงการด่วนออกมานะฮะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าพรรคพลังประชารัฐนะครับออกมาแถลงการพรรคพลังประชารัฐท่ามกลางปัญหาภายในพรรคพลังประชารัฐว่าตามที่ปรากฏเป็นข่าวเกี่ยวกับพรรคพลังประชารัฐในขณะนี้ขอเรียนชี้แจงต่อสมาชิกพรรคพี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนเพื่อทราบดังนี้ ที่ผ่านมาพรรคนั้นได้เข้าร่วมเป็นรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยมาโดยตลอดตั้งแต่รัฐบาลในเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลโดยพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลพรรคพปชรก็มีมติเข้าร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทยโดยมีการแถลงข่าวร่วมกับพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลอื่นเมื่อวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สสของพรรคพปชรลงมติเห็นชอบให้หัวหน้าพรรคเพื่อไทยนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หัวหน้าพรรคพปชรได้ส่งรายชื่อบุคคลที่ทางพรรคเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีของพรรคสี่ท่านไปให้นายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรผ่านนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแล้วโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งและบุคคลใดเป็นบุคคลและตำแหน่งเดิมในสมัยรัฐบาลนายกเศรษฐาทวีสินที่ผ่านมา ขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนของสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีจะได้ดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติตามกระบวนการต่อไป ปัจจุบันพรรคพลังประชารัฐยังคงมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ สี่สิบ ท่านที่มีเจตนาร่วมกันในการเป็นพรรคร่วมรัฐบาลเพื่อสนับสนุนนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรในการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนต่อไป พรรคพลังประชารัฐ